ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล KGI นะครับสำหรับภาพรวมตัว SET Index ในรอบเช้าก็มีการปรับฟื้นคืนขึ้นมานะครับหลังที่เมื่อวานนี้มีการปรับมาค่อนข้างลึกเลยนะครับเช้านี้ก็สามารถกลับมายืน หนึ่งพันสามร้อย จุดได้ครั้งหนึ่งนะครับในรอบเช้าเดี๋ยวเรามา recap สั้นๆนะครับก็ปิดบวกไปราวๆสักเก้าจุดนะครับปิดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า นะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ หมื่นล้านบาทนะครับโดยที่รอบเช้าเนี่ยมีแรงซื้อหลักๆนะครับมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะตัวเดลต้าตามมาด้วยกลุ่มสื่อสารอย่างเช่นตัวของ Advance นะครับแล้วก็กลุ่มค้าปลีกที่หลายๆตัวเนี่ยก็เริ่มพยายามที่จะมีการฟื้นขึ้นมานะครับหลังที่เมื่อวานนี้มีการปรับลงมาค่อนข้างลึก เช้านี้ก็มีการปรับลงไปทำ low บริเวณ หนึ่งสองเก้าแปด นะครับแล้วก่อนที่จะมีการฟื้นขึ้นไปนะครับโซนบริเวณ หนึ่งสามศูนย์เก้า ในภาพหลักแล้วนะครับดัชนีภาพรวมตัว SET Index เนี่ยก็เป็นภาพของการ rebound ในรอบเช้านะครับตาม sentiment ตลาดหุ้นเอเชียที่ในรอบเช้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพลิกกลับมาเป็นกลับมาอยู่ในแดนบวกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับหากเราพิจารณาจากในภาพรายหกสิบนาทีนะครับเราเราจะเห็นได้ว่าหลังที่มีการเกิดแท่งเทียน bullish engulfing ที่โซนบริเวณแนวรับ หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย อาร์ เอส ไอ ลงมาสู่เขต oversold มันก็ตามมาด้วยการกลับตัวขึ้นมาของตัว SET Index ในวันนี้นะครับที่สามารถเกิดเปิด gap up ขึ้นมานะครับก็สามารถข้ามบริเวณเส้นตัว Downtrend Channel ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วในภาพราย หกสิบ นาทีทำให้เรามองว่าโมเมนตัมในรอบบ่ายนี้น่าจะเป็นลักษณะการประคองออกข้างเพื่อที่จะฟื้นปรับขึ้นต่อในระยะถัดไปนะครับเรามองว่าในรอบบ่ายเนี่ยก็มองโซนแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดบวกลบโซนนั้นนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่บริเวณ หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งสามสองศูนย์ นะครับจุดสำคัญเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ต้องสามารถยืนบริเวณ หนึ่งสามศูนย์ห้า ได้เพราะว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันถ้าสามารถยืนได้เนี่ยผมมองว่าโมเมนตัมระยะสั้นยังคงดีต่อนะครับ สำหรับตัว Most Active Value นะครับก็จะมีตัว True นะครับ Advance นะครับ KBank เค ที บี แล้วก็ตัว Delta เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับตัวแรกนะครับตัว True นะครับต้องบอกว่า True เนี่ยมองว่าผ่านจุดต่ำสุดในระยะสั้นไปเรียบร้อยแล้วโซนบริเวณ สิบบาทยี่สิบ บวกลบตรงนั้นเราเห็นได้ว่าโซนบริเวณดังกล่าวเนี่ยลงมา test ราวๆสัก สามถึงสี่ เดือนแล้วนะครับลงมาไม่หลุดแนวดังกล่าวเลยนะครับตามมาด้วยการค่อยๆปรับตัวขึ้นมาล่าสุดก็พยายามขึ้นมาทดสอบตัวเส้นกด downtrend นะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีการข้ามมาได้เรียบร้อยแล้วแถวๆ สิบเอ็ดจุดห้า มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นโมเมนตัมที่ทำให้ True เนี่ยมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับเอ่อ True เนี่ยเน้นตั้งรับบริเวณ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแนวต้าน สิบสองจุดสอง สิบสองจุดเก้า แล้วก็จุด cut loss สิบจุดเก้า นะครับถัดมาเป็นตัว Advance นะครับภาพราคา Advance ก็ยังเป็นภาวะการแกว่ง Sideway up ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับล่าสุดนะครับมีการ break out แนวต้านระยะสั้นขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ตรงนี้นะครับก็อยู่ในโซนกรอบบนแล้วนะครับก็อาจจะมีการย่อลงมาบ้างนะครับการย่อลงมาเนี่ยผมคิดว่าถ้าย่อมาแถวเส้นค่าเฉลี่ย ห้า วันแถวสามร้อยสิบ บวกลบเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะในการซื้อกลับได้นะครับเป้าหมายระยะกลางเป็นต้นไปเนี่ยสำหรับ Advance เนี่ยผมมองไว้ที่บริเวณสามร้อยสามสิบเพราะเป็นกรอบบนของตัว Uptrend Channel นะครับ แล้วเราให้จุด cut loss นะครับถ้าลงมาต่ำกว่าบริเวณสามร้อยสอง นะครับตัวถัดมานะครับเป็น KBank นะครับภาพราคา KBank ดูเหมือนว่าจะมีการย่อตัวลงมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่าหลุดค่าเฉลี่ยระยะสั้น ห้า วันลงมานะครับ จุดที่น่าสนใจเข้าซื้อกลับเนี่ยผมคิดว่ารอให้มันมาทดสอบบริเวณ low ของแท่งเทียน bullish แถวหนึ่งเจ็ดแปดบวกลบตรงนั้นเนี่ยผมว่าซื้อกลับได้สำหรับตัว KBank นะครับหรือว่าถ้าหลุดต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดลงมาเนี่ยก็มีแนวรับถัดมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตรงนั้นผมมองว่าโซนนี้นะครับน่าจะเป็นจุดในการเข้าซื้อกลับได้นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็มองไว้ที่ high high เดิมไปก่อนแถวๆหนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดแปดโซนนั้นนะครับส่วนถ้าผิดทางนะครับหลุดต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยก็เป็นจุด stop loss ไปนะครับ แล้วตัวถัดมาเป็น เค ที บี นะครับภาพราคา เค ที บี ก็เป็นภาพของการแกว่ง up trend channel ขึ้นไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ราคาล่าสุดก็อาจจะลอยไปหน่อยนะครับคิดว่าถ้าจะเป็นจังหวะในการย่อตัวเนี่ยแถวๆ ยี่สิบหกจุดห้า เนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะสะสมในการซื้อกลับได้นะครับแนวต้านนะครับผมมองไว้ที่บริเวณนะครับ ยี่สิบแปดจุดสองห้า ถ้าหากผ่าน ยี่สิบแปดจุดสองห้า ไปได้อีกเนี่ยถ้าเราไปดูในชาร์ต week เราเห็นได้ว่าตัว เค ที บี เนี่ยจะมีด่านแนวต้านถัดไปเนี่ยแถวๆบริเวณ สามสิบ สามสิบ บาทบวกลบตรงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยย่อลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อสำหรับกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะตัว เค ที บี นะครับคำแนะนำนะครับก็ย่อมาที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้าเอ่อขออภัยนะ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับถึงแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า ถึง สามสิบ บวกลบนะครับแล้วก็จุด cut loss ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ สุดท้ายตัวเดลต้านะครับภาพราคาเดลต้าเป็นการแกว่งขาขึ้นอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยลงมา test ค่าเฉลี่ย สิบ วันแล้วดีกลับได้เร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจะเข้า trading ตัวเดลต้าเนี่ยคงต้องตั้ง stop loss ไว้เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีถ้าผิดคาดเนี่ยมันมันจะหลุดลงมาค่อนข้างแรงนะครับ เดลต้าเนี่ยมีแนวรับที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับแนวต้านอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง แล้วก็จุด cut loss ถ้าหลุดต่ำกว่า สองร้อยสิบหก นะครับ สำหรับหุ้นเทคนิคในรอบบ่ายนี้ก็พยายามคัดตัวที่ ลงมาลึกนะครับแต่เริ่มเห็นฐานแนวรับแล้วก็ พร้อมที่จะกลับตัวขึ้นมานะครับผมเลือกเป็นตัว ซี อาร์ ซี แล้วกันนะครับในรอบราคาของตัว ซี อาร์ ซี เนี่ยในช่วงก่อนหน้าจะเป็นการพักในกรอบของตัว sideway down ลงมานะครับตามภาพแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในรอบระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณจากแท่งเทียนเนี่ยพยายามยกฐานขึ้นนะครับพร้อมทั้งตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการเกิด bullish divergence ซึ่งก็จะเป็นตัวสนับสนุนทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสการกลับตัวขึ้นมานะครับ คำแนะนำเนี่ยคงรอตั้งรับบริเวณ สิบเก้าจุดเจ็ด ยี่สิบ บาทบวกลบตรงนั้นนะครับจุดที่จะเร่ง upside ให้ตัว Centel ตัว ซี อาร์ ซี เนี่ยมีการปรับขึ้นมาได้เร็วเนี่ยผมว่าต้องข้าม ยี่สิบจุดสี่ ให้ได้ก่อนถ้าข้ามได้เนี่ยผมว่า upside เปิดละนะครับแนวต้านที่ประเมินเนี่ยครับอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ถึง ยี่สิบสองจุดสี่ แล้วก็เราให้จุด cut loss นะครับถ้าลงมาต่ำกว่า สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับก็สำหรับภาพรวมนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายนะครับมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ